ไม่เหมือนที่คุยไว้ชาวกัมพูชาจ่ายหัวละ 5,000 หวนกลับไทย สภาพอิดโรยหิวโซ สุดสิ้นหวังไร้งานไร้การช่วยเหลือจากรัฐบาลข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่กองกำลังบูรพาร่วมกับชก.อรัญญประเทศและชค.ทพ.12 เข้าตรวจสอบพื้นที่ท้ายหมู่บ้านกุดหินอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบข้ามแดนจากประเทศกัมพูชาผลการตรวจสอบเจ้าหน้าที่พบแรงงานชาวกัมพูชาจำนวน50คนชาย33คนหญิง17คนกำลังเดินเท้าเข้ามาในเขตไทยทุกคนมีสภาพอิดโรยหิวโซจึงถูกควบคุมตัวและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแรงงานทั้งหมดเล่าว่าเคยทำงานในประเทศไทยมาก่อนแต่เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจำต้องกลับประเทศกัมพูชาเพราะมาตรการควบคุมการเดินทางข้ามแดนที่เข้มงวดทว่ากลับไปแล้วไม่มีงานไม่มีรายได้และไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลกัมพูชาจึงตัดสินใจจ่ายค่าจ้างหัวละ 5,000 ถึง 6,000 บาทให้กับผู้นำทางเพื่อลักลอบกลับเข้ามาทำงานในไทยอีกครั้งแรงงานกลุ่มนี้ยังเปิดเผยว่าได้ว่าจ้างผู้นำทางชาวกัมพูชา3คนเพื่อพาข้ามแดนตามเส้นทางธรรมชาติแต่ระหว่างทางถูกเจ้าหน้าที่สกัดจับผู้นำทางอาศัยความชุลมุนหลบหนีไปในไร่อ้อยทิ้งแรงงานทั้งหมดให้ถูกจับกุมเจ้าหน้าที่ได้ส่งแรงงานทั้ง50คนไปยังสภ.คลองน้ำใสเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายด้านผอ.ชัยนรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศเปิดเผยว่าตั้งแต่มีคำสั่งปิดด่านชายแดนเมื่อวันที่17มิถุนายนถึงวันที่8กันยายน2568หน่วยสามารถจับกุมแรงงานกัมพูชาที่ลักลอบเข้าเมืองได้84ครั้งรวม329คนสะท้อนให้เห็นถึงความสิ้นหวังของประชาชนชาวกัมพูชาที่ถูกผลักดันให้กลับประเทศโดยปราศจากการดูแลจากภาครัฐบ้านเกิดจนต้องดิ้นรนหาทางเอาตัวรอดด้วยตนเองขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ